นับลูกดิ้นเนี่ยจะนับเมื่อไหร่ แล้วก็จะนับอย่างไรนะคะ คือออยไปหาข้อมูลมา จริงๆออยหาตั้งแต่ท้องแรกแหละ แต่ก็อยากจะเอามาพูดอีกทีนึงเนาะ หาข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าเราควรจะนับลูกดิ้นตั้งแต่ 7 เดือนขึ้นไปนะคะ ท้องที่แล้วเนี่ยออยฝากครรภ์ ตอนที่ออยฝากครรภ์เนี่ยคุณหมอที่ออยฝากครรภ์ด้วยออยว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องนับลูกดิ้นนะเขาแค่ถามว่า ดิ้นดีไหมทุกๆครั้งที่ไปตรวจครรภ์เนี่ยค่ะคุณหมอถามแค่ว่าลูกดิ้นดีไหม ซึ่ง เขาไม่ได้มาสอนนับว่านับยังไง แต่ออยก็คิดว่าน่าจะมีสอนนะคะเพราะโรงพยาบาลออยว่าทุกที่นะเขาก็จะมีอบรมคุณแม่ใช่ป่ะอบรมคุณแม่ แล้วก็สอนเรื่องนับลูกดิ้นสอนแบบอบรมหลายอย่างใช่ป่ะสอนหลายอย่างแต่ออยไม่เคยเข้าอบรมเลยไง ถามว่าจำเป็นต้องเข้าอบรมไหม ไอพวก อบรมคุณแม่ที่โรงพยาบาลเขาจัดอะ ออยว่านะ ถ้า ออยว่าจำเป็นนะคะเรื่องอบรมที่โรงพยาบาลจัดขึ้นเนี่ยออยว่าจำเป็นสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่ไม่มีความรู้อะไรเลย ก็ไปอบรมมาดีที่สุดนะคะไม่ถนัดในการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาว่าอันไหนน่าเชื่อถืออันไหนไม่น่าเชื่อถือก็ไปที่โรงพยาบาลเลยดีกว่านะคะไปได้รับความรู้จากคุณหมอ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการนักโภชนาการที่เขาจัดมาให้ความรู้ของเราเลยดีกว่านะคะส่วนออยเนี่ยรู้สึกว่านอนดู YouTube อยู่ที่บ้านสบายกว่า ก็เลยไม่ได้เข้าอบรมนะคะตอนท้องแรกและท้องที่สองก็คิดว่าคงไม่ไปอ่ะ นะ ใน YouTube ก็มีนะคะแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือก็จะเป็นช่องของโรงพยาบาลที่เขาเวลามีจัดอบรมเขาก็จะถ่ายคลิปเอาไว้อะแล้วก็เอามาปล่อยให้พวกเราดูเราก็นอนดูอยู่บ้านไม่ต้องไปไงเนาะ หรือว่าใครชอบดูช่องคุณแม่ที่ออกมาเดี๋ยวนี้มีเยอะเนาะมีเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ยออยหาข้อมูลทำเด็กหลอดแก้วไงแล้วหาเป็นแบบช่องคนไทยออกมาแชร์ประสบการณ์มันไม่มีเลยไม่มีเลยมีแต่ฝรั่งออยก็นั่งดูฝรั่งไปรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ออยว่ามีเยอะแล้วล่ะ ทั้งช่องคุณแม่ที่ทำ เด็กหลอดแก้วไปฉีดเชื้อมาทำเด็กหลอดแก้วมาก็เอาประสบการณ์มาแชร์แล้วก็ช่องคุณแม่ที่ เอาประสบการณ์การ ตั้งครรภ์หรือว่าการคลอดออกมาแชร์กันเดี๋ยวนี้มีเยอะนะคะ ดูอย่างเงี้ยมันก็แบบได้ทั้งความรู้ด้านวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ได้ความรู้จากประสบการณ์ตรงๆจากคุณแม่หลายๆท่านออยก็คิดว่านอนดูอยู่บ้านเราก็ได้ความรู้เยอะแล้วปะก็เลยไม่ได้เข้าอบรมที่โรงพยาบาลจัดไว้นะคะ ก็กลับมาเรื่องนับลูกดิ้นต่อเนาะ เริ่มนับลูกดิ้นประมาณ7เดือนนะคะ7เดือนขึ้นไปลูกเราจะดิ้นเป็นเขาเรียกอะไรสม่ำเสมอขึ้นนะคะแล้วนับตอนไหนยังไงเขามี2สูตรให้เลือกใช้ตามความถนัดเลยนะสูตรแรกก็คือตั้งแต่ตื่นนอนมาในตอนเช้าเลยนะ ตื่นมาตอนไหนตอนเช้าเนี่ยนับเป็นชั่วโมงที่1เลยจนถึงชั่วโมงที่12ในวันนั้นนะคะ ถ้าลูกดิ้นมากกว่า10ครั้งถือว่าปกติ หมายความว่าสมมุติตื่นมาตอน8โมง8โมงก็นั่งนับไปค่ะ <laughs> อาจจะทำอย่างอื่นไปด้วยก็ได้นะ1หรือยัง2หรือยังนับถึง10เมื่อไหร่ก็คือพอละปกติไม่ต้องไปนั่งนิ่งๆถึง12ชั่วโมงนะ ถ้าถึง10เมื่อไหร่คือดิ้นถึง10ครั้ง ในเวลา12ชั่วโมงอาจจะชั่วโมงแรกก็ดิ้นไป100ครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือโอเคปกติเราก็ไม่ต้อง ไปนั่งรอถึง12ชั่วโมงแยกย้ายกันไปทำมาหากินต่อนะคะ อีกสูตรหนึ่งวิธีที่2นะคะ นับตอนหลังเราทานอาหารจะง่ายนะคะนับตอนทานอาหารเพราะวันหนึ่งเราทาน3มื้อไงเช้ากลางวันเย็นของออยเนี่ยใช้วิธีที่2เพราะว่าพอเวลาเราทานอาหารเสร็จปุ๊บ มัน คนท้องอ่ะมันจะรู้สึก อึดอัดอ่ะแน่นๆเหนื่อยๆจุกๆอะไรอย่างเงี้ยต้องการการเอนหลังนะคะหลังอาหารทุกมื้อออยก็จะมาเอนหลังพักสักประมาณไม่ถึงกับนอนนะก็แบบเอนหลังอะเอนหลังพักสักประมาณ 10-30 นาทีค่ะระหว่างที่พักนอกจากจะลูดโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็เอามือกุมไว้ที่ท้องนะคะสมมติตอนเช้ากินข้าวตอน 8 โมง 8 โมงครึ่งกินเสร็จนะคะก็มาเอนหลังตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 9 โมงครึ่งเนี่ย ถ้าดิ้นได้4ครั้ง ก็คือปกติละไปทำอย่างอื่นต่อไม่ต้องมานั่งนับต่อละแต่ถ้าไม่ดิ้นล่ะ ไม่ได้หมายความว่าไม่ปกตินะเขาอาจจะหลับอยู่ก็ได้ไงเขาก็ไม่ได้ดิ้นอะไรทั้งวันใช่ปะเขาอาจจะหลับอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นก็รอไปต่ออีก1ชั่วโมง รออีก1ชั่วโมงเนี้ยถ้าไม่เกิน6ชั่วโมงก็โอเคนับได้4ครั้งนะคะ ตอนเที่ยงทานอาหารเสร็จ ก็มานั่งนับต่อแบบทำแบบเนี้ย3มื้อออยว่าวิธีนี้มันง่ายสำหรับออยไงเพราะว่า ออยรู้สึกว่า แค่ตอนเช้ามืดอะตอนเรายังไม่ได้ตื่นอะ ตอนเรายังงัวเงียอยู่บนที่นอนนะคะเขาก็ดิ้นมาเป็นชุดรัวๆแล้วอะมากกว่า4แล้วมากกว่า10ด้วยซ้ำไป ออยก็เลยคิดว่ามันมากปะมันมากกว่า4มากกว่า10มันก็คือปกติปะ แล้วบางทีดิ้นเยอะเกินจนแบบผิดปกติปะเนี่ยด้วยนะ แต่ว่าถามคุณหมอแล้วนะคะว่าดิ้นเยอะมากดิ้นเยอะเกินดิ้นแรงมากคุณหมอบอกว่ายิ่งดิ้นแรงยิ่งดีมันไม่มีแบบดิ้นแรงเกินไปแล้วผิดปกติหรอกไอ้ที่ควรที่จะกังวลนะก็คือดิ้นน้อยนะคะแต่ของออย ดิ้นเยอะมากนะคะตอนเช้ามืดนี่คือมาเป็นชุดแล้วอะแล้วพอเวลาทานอาหารเสร็จ แล้วเราเอนหลังเนี้ย มันก็มากกว่า4แล้วมากกว่า10ด้วยซ้ำบางทีไม่ต้องนับเลยบางทีแค่วางมือไว้เฉยๆแล้วเราก็นั่งดูโทรศัพท์ไปเรื่อยๆมันมากกว่า4และมากกว่า10แน่นอนเราก็ใช้แค่วิธีสังเกตเอาไม่ได้ถึงกับจด เอากระดาษมาจดว่า1 2 3อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าทุกคน <laughs> เป็นเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าออยรู้สึกว่าเขาดิ้นเยอะเยอะมากเยอะกว่า4และเยอะกว่า10อีก ท้องที่แล้วว่าออยเคยพูดในคลิปนึงไปว่าเป็นร้อยๆอ่ะวันหนึ่งเป็นร้อยๆ แล้วมีคุณแม่มาคอมเมนต์บอกว่าไม่ถึงแล้วค่ะเอ้ยมันก็ไม่เหมือนกันทุกคนเพราะว่าออยรู้สึกไงว่าเขาดิ้นเยอะวิธีนับ1นับยังไงนะคะเวลาดิ้นเนี่ยมันจะมีดิ้น2แบบ ดิ้น2แบบก็คือขยับตัวช้าๆเคลื่อนไหวช้าๆกืดกืดกืด จากบนลงล่างกืดกืดอาจจะเป็นศอกหรืออาจจะเป็นขาเข่าเขาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละมันจะมาเป็นลูกคลื่นกลืดกลืดกลืดนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือตุงตังตุงตังตุงตังต่อยเตะ ทุบตีเรานะคะ อันเนี้ยก็นับทั้งสองอย่างนะคะแต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ยังไม่รู้สึกหรอกก็คือการสะอึก7 เดือนยังไม่สะอึกนะคะท้องที่แล้วเนี่ยจะไปรู้สึกว่าสะอึกตอนประมาณ 8-9 เดือนประมาณนี้แหละค่ะอันนั้นไม่ต้องนับ ของออยเนี่ยออยนับอย่างนี้ บางทีไม่ต้องเอามือวางไว้ที่ท้องก็รู้สึกแต่ถ้าเอามือวางไว้ที่ท้องเนี่ย เราจะรู้สึกกึดกึด <laughs> เวลาเขาขยับตัวเปลี่ยนท่าก็นับเป็น1ด้วยนะคะสมมุติว่าอ่ะเราจะนับนะเราจะนับแล้วลูกเรา กึด อ่ะกึดเดียวปรื๊ดเดียวมาก็นับ1เสร็จแล้วอีกแป๊บหนึ่งไม่ถึงนาทีตุ้งตั้ง ก็นับ1 <laughs> เพราะมันมาพร้อมกันตุ้งตั้งอย่างเงี้ย หรือใครจะนับตุ้ง1แล้วก็ตั้งเป็น2ก็อย่างนี้ก็ได้นะออยนับแบบนี้ค่ะกึด1ตุ้งตั้ง2กึดตุ้ง <laughs> 3ตุ้ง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 4ตุ้ง5กึดกึดกึดตุ้งใหม่ก็เป็น6อะไรอย่างเงี้ยก็นับไปนะคะ ซึ่งถ้าได้4 5 6ออยก็ว่าโอเคแล้วนะอันนี้หมายถึงวิธีที่2หลังอาหารเนาะเราไม่ได้เทียบกับคนอื่นเราเทียบกับตัวเราเอง โอเคปะ เราไม่ได้ไปเทียบว่าวันนี้ลูกเราดิ้นมากกว่าหรือน้อยกว่าคนนี้เราเทียบกับของตัวเราเองของเมื่อวาน หรือว่าวันก่อนๆถ้ามันเหมือนเมื่อวานหรือวันก่อนๆก็คือโอเคอะปกติแต่ถ้ามันน้อยลง อันเนี้ยน่าจะปรึกษาคุณหมอแล้วล่ะ